ลูกเลี้ยงเมียได้มาแล้วก็ซื้อข้าวกินอะไรต่างๆแล้วแต่กรรมไม่เคยปราณีใคร
Wait, wait, open, yes. Okay.
ถ้าคุณทำดีคุณก็ต้องได้ดี
หนู หนู
ถ้าเป็นกรรมดีคุณก็ต้องมีความสุข
งั้นหนูจับก่อนเลยหนูแก่สุด
ความสุขนี้ไม่ได้ให้ผลปัจจุบันนะ
แก่สุดก่อน
น้อยออกน้อยออกโอ้น้อยออกใคร
ในกองยังมีมาม่าอยู่
มัน แล้วก็มันยัง ให้
<laughs>
ไม่ต้องกลัวนี่ไงจ๋า
ผลเวลาต่อมาต่อมาต่อมาอีก
มาม่ายังมี
ความชั่วก็เหมือนกัน ถ้าคุณทำเนี่ย บางที ที่คุณมีความสุขคุณอาจจะได้รับ เศษกรรมอย่างอื่นที่มันให้ผลมา
ลุงก็ได้ เข้าฉัน
แต่คุณจะไปรู้ยังไงว่าสิ่งที่คุณทำที่ในอดีต ไม่ว่าจะเป็นการหาเลี้ยงชีพที่ไปเบียดเบียนผู้อื่นโดยที่เราได้ตังมาเนี่ย
เมื่อวานขึ้นไปสองตัวที่โกรธด้วยนะ
แล้วเราเจอวิบากกรรมอะไรบ้างณปัจจุบัน
Yeah.
และมันจะได้รับวิบากกรรมในอนาคตซึ่งเราไม่รู้
เออ เนาะงี่เง่า บิงกี้ขึ้นไปโวยวาย
ถ้าเราใคร่ครวญเรื่องอย่างนี้พระองค์บอกว่าอาจินไตย
ผู้ปกครอง
มันเป็นบ้า
อะไร
เหมือนแบบเราต้องพาเข้านอนแล้วแต่มันดึกเลย
มันทำให้บ้าได้
Because we don't like staying up late.
เนี่ย เราหลับ
ก็เลยต้องเชื่อในคำสอนของพระเจ้า
นั่งหมาหลับ
นั่งมาหลับ
เชื่อ ในที่พระองค์ได้บัญญัติไว้
Hmm.
และกรรมเป็นบุคคลที่ควรทราบด้วย
ไม่อยากเรียกเมจิเมจิหนูต้องเรียกบิงกี้
เราต้องเกิดมาเป็นพุทธศาสนิกชนเนี่ย
เพราะหนูเป็นเด็กขึ้นฉาก
ใช่ไหมคะ
ต้องเข้าใจในกรรมนะ ไม่นั้นเราจะ
เขาจะแบบ
ทำอะไรไม่ถูก
ไม่ได้ไม่ได้ที่ของฉัน
เพราะว่าด้วยอำนาจแห่งกรรมเนี่ย
ใช่ไหมคะ
มันจะส่งผลไป
เดี๋ยวมอตตี้ก็จะได้กลับบ้านแล้วสิ้นเดือนนี้
ให้เราได้รับ
Yeah, so
เวทนาในนรกบ้าง
มอตตี้จะได้กลับบ้านแล้ว
เวทนาในกำเนิดเดรัจฉานบ้างเวทนาใน
อ๋อตัวนี้
หมอ3 เดือนเป็นเด็ก
เปรตบ้าง เวทนาในมนุษย์หรือเทวดา
หอเลยนะ
it's really good.
บ้าง
เป็นเด็กหอเลยนะ
I didn't believe,
ล้วนแล้วแต่
เป็นเด็ก หอใน
now I believe.
เกิดจากกรรมทั้งสิ้น
ยังไม่
ดอกแก้วเมทิลีน
โอ้เขาไม่รับแล้ว
ก็เลยกรรมก็เป็น
No, no, really, this guy is
แต่ต้องถามเขา
บุคคลที่ควรทราบ
practice.
ก่อน
แล้วก็
Yeah, I went. I
ความดับแห่งกรรมคือกรรมนิโรธเราก็ควรที่
เพราะว่าขนาดสิงโตเขายัง
ไม่ได้หรอก
จะทราบ เหตุปัจจัย สมุทัยที่ทำให้เกิด
Because we already tried
หมาดุๆก็มาให้
กรรมเราก็ควรที่จะทราบ ปฏิภาณ ถึงความดับแห่งกรรมเราก็ควรที่จะทราบ
Dogs who bite don't bite anymore. I don't know what he does.
ปฏิ
Magic.
ภาณถึงความดับแห่งกรรมก็คืออริยมรรคมีองค์8นี่แหละ
ไม่ชอบ
นี่คือยาหม้อวิเศษ
แต่ต้องอยู่กับเขา 3 เดือน 4 เดือน
I took my
ยาถ่ายอริยะเขาเรียก
corgi to a training school,
อ่าฮะ
and he's a rapid Tyson, like puppy stuff and stuff like that.
มัน ถ่ายได้ทุกอย่าง
ลูกค้า
So it's like
เยอะ
ไม่ใช่ถ่าย
I tried my best. We have very limited time
และพยาธิ ออกจา
to try and take care of him.
คิดว่า
I like
คนที่
กลำไส้นะ
more
ตัวใน
So I decided to take him
มันถ่ายความแก่ออกจากความแก่
from their recommendation
มัน ถ่าย ความตายออกจากความตาย
to one of their customer
ตัวเขา
มันถ่ายความเกิด
and they
ออกจากความเกิด
went to this dog school,
มันถ่าย
ที่ฝึกได้
and he says he could do it.
ความโศกเศร้าร่ำไรรำพันความไม่สบายกาย
ก็เป็นอาจารย์
ความไม่สบาย
ยกเว้นกิน
ความคับแค้นใจ
Yeah,
จีนแต่เจ้าเนี้ย
ออกจาก
like he's
เขา ก็
not more, he's more even English.
ความโศกเศร้าร่ำไรรำพัน
ขนาดต่างประเทศ
He's a little like hyper puppy and stuff like that, but
ความไม่ สบายใจความ คับแค้นได้ นี่คืออริยมรรคมีองค์8
not like.
ทำอาชีพอื่น
Good.
ที่จะส่งไปแต่
He listens.
So in other words, they did their job.
คนที่ต่างประเทศ
สาธุครับ
You can tell him to do something, he'll do it.
มาส่งเรียนของเขา
You know, like anybody can tell him to do something.
เขาก็ เลยแล้วคุณจะให้ลูกไปเรียน ทำไมต่างประเทศ
It's not just the master who can say like,
เพราะวิธีฝึกของเขา มัน
it's well,
สาธุสาธุ
ไม่เหมือนกับคน
it's like a remote
จ้าปุณ
ที่
control now. Dog over there, do your thing.
นมัสการ พระอาจารย์
<laughs> Come here, come here.
ดรวิชัยวิจิตรคุณนมัสการหลวง
คือนี่คือเป็นคน
So
พ่อเพชร
ฝึกสุนัขนะคะ
I noticed
สวัสดีวาว
ดูแล
this, yeah, we put
ตำรวจเลยอะ แล้วก็
สวัสดีอาจารย์
for a 3-month
เขาก็เคย
ปู่ตา
program, which is a full
อยู่กับ
วินัย
course.
ยิ่งลักษณ์อยู่กับ
น้องคาเบล
And
And so you have to take them
ชัย
ไม่รู้
ชัยพล
after a
ว่าต้องคุยกับ เขา
no, no, we leave them there.
นครสวรรค์
Oh, left them
เขาคน
นมัสการพระอาจารย์
We left them there like a
วัด
ปรีดาแล้ว ก็
boarding school, and
Oh,
they put them
อนุโมทนาที่
บ้าน
ภูพัฒน์
through a full regimen,
หนึ่ง มารู้จักกัน
วันนี้ก็
and
ก็
ปีใหม่
เพราะ
they come back
วัน
ว่าเราขาย
like an
แรก
ของนี่แหละแล้วก็เขา
absolute angel.
ก็เข้าไป
มาดูแล
Poop and pee
ค่อนวัด
ของ
on time like a freaking military.
คุยคุยกัน
ก็
ก็เข้าใจกันคุยกัน
Like, <laughs> crazy.
ดีแหละสนทนาธรรมแล้วก็เอา ธรรมะ
Yeah, only
เขา
มาใช้กลางแจ้ง
3 months, and then
เขาคุยว่า
when they come back with you,
ตัว
มีสติปัฏฐาน
they just adjust your
สี่
ก็เป็นเหมือน
lifestyle.
กับ
But then they just make
เดิน อยู่ตรง
พนักงาน
really good dogs.
กลาง
เขาจะไปเปิด
You know? Yeah.
ให้
It's equivalent to like if you put your
คือ
มีใครจะถามอะไรเชิญ
dog in a kennel.
ให้คุยกันก่อนจะ
ตอบได้เลยจ้ะ
Yeah, it's the
รู้ว่า
สาธุค่ะ
same price you pay per day
วิธีการเขายังไงเขาไม่ง้อลูกค้าด้วย
as that. So I think it's quite reasonable. It's, in my head, I'm just paying for them to stay somewhere 3 months.
สิ่งที่เขาอยากให้
But meanwhile, they're being trained and
จับตามอาวุโส
ผู้ปกครอง
they feed them and give them
อาจารย์ปู่ส่งเสียง
ก็คือต้อง
the time they
ได้ไหม
ทำตามที่เขาบอกหรือไม่ก็
need and take care of them for us.
อ่ะยาย
เหมือนลูก
We visit them once a week, and you see your dog
พี่ฟิล์มมาจับมันให้ยาย
ผู้
like
แม่มาจับก่อนค่ะ
ปกครองตามใจลูกมันกลายเป็นว่า
complete behavior change,
ว่าไงครับ
สุนัขก็เหมือนเดิม
super active listener,
ไม่อยาก
ถ้า
walk
แล้วเขาจะมีคอร์ส
ส่งเสียง ได้ช่วย
next to you without a leash.
ฝึกแล้วก็ให้ผู้
อนุเคราะห์
Like it's like
ปกครองไปเรียนกับเขาด้วย
การพยากรณ์โสดาบันตนเองให้คาเบล
magic. It's 3 months.
ที่
ได้ยินได้ฟัง
Yeah,
ฟัง
I would say after like a 1 month, you already see
เขาจะไม่แค่ฝึกแล้วมาส่งกลับ
นี่ทุกคนกินกันอยู่ไหม
massive change. Yeah. From not really
ถ้าไม่กินเก็บ
ถ้าถามอย่างนี้ผมก็ตอบได้ว่า
ก่อนนะจะได้จับของขวัญ
เขาจะเป็นยอดหญิงที่ยิ่งใหญ่ใน
like maybe your dog can just listen to you now.
เขาก็จะ
Gold Trade World
พูดพ่อ
เอาพ่อกับแม่ไปค่ะ
แห่งนี้ครับ
ไม่ให้
แบบ
ฝึก
No
ปุ๋ยกับเติ้ลก่อน
เขาจะฝึกให้เราฝึกลูกฝึก
ความหมายไม่ใช่อย่างนั้น
You should do it. It's so good. So good.
ส่งปู่ย่า
ความหมายของโสดาบันนี่
อ๋อ
ไว้บนเคาน์เตอร์ก็ได้อาร์ต
มันจะต้อง
โสดาบันก็เข้าข่ายแล้วตอนนี้
ได้
โสดาบันก็เข้าสิงร่างเข้ามา หน่อยๆแล้ว
God, I'm having this conversation with people.
ถือว่าดีแล้ว ดีขึ้นเรื่อยๆ
<laughs> It's like a whole group.
ไวกว่าตาวินัยอีก ตาวินัยยังไม่ได้เป็นขนาดนี้ เลย
He's like
ก็
running a cult.
อาจารย์ปู่ไม่ได้มีเวลาคุยเล่นเด้อ
He told me once,
He said, you like to watch movies, I like to talk.
ถ้า จะคุยเนี่ยมันต้องหยุดทำงานเด้อ เขางานก็เร่ง
He does. No, and he's found a group of people that wants to listen to him talk too.
แต่ว่ามี ความเมตตา สูง
It's like, I love it.
ก็เลยอยากจะ
Like he's found his people.
ในเมื่อ ถูกเชิญแล้ว
Because if you look at the list, it's just a random assortment of people.
ก็ หยุด งานมาพูด
Look like from all walks of life. I don't even know what they're done.
แต่ถ้ามาขัดนี่เดี๋ยว อาจารย์ปู่ก็หนี
I think it's like religion or something.
เนาะ
They have a cult.
ชอบ coffee place
เพราะว่าการที่จะเป็น
Yeah, he's the cult leader.
พ่ออย่าโหน
รู้ว่าตัวเองเป็นโสดาบันเนี่ย
โหจับ
Kung Fu fighting.
อย่าโหน
พออยู่แค่นั้นเอง
มันก็จะต้อง
อย่าโหนอย่าทำอะไรให้มัน
เข้าใจในเรื่องของการ
เวอร์
ไม่ใช่จับดึงจับให้
ปฏิบัติ
เขาบอกว่าทำให้มันดีๆไม่ต้อง
พอพยุงตัว
เพราะว่าไม่ใช่เรื่องเล่นๆพวกนี้
มันตึงมาก
10 stars.
นี่ตึงก็ไป
Sit down.
การที่เราจะ
เปิด YouTube ดูว่าวิธียืดที่ถูกต้องอย่ามาเหวี่ยงแบบนี้
เสียเวลามาเกิด
ของใครไม่
เป็นมนุษย์สักชาติหนึ่งนี่
เดี๋ยวเอ็นหลุดเอ็นขาด
เออ
เราก็ไปเวียน
มันของใครของมันก็คือเปิดที่มันถูกต้อง
เป็นเดรัจฉานเป็นนรกอยู่ในนรกอยู่ใน
เข้ามาเหวี่ยง
เปรตหรือ
เคย
อยู่บนเทวดาที่แร
เส้นขาด
มกับ แรมร้อยกับพันกับมา หมื่นกัปมาแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่อ่ะพุทธองค์ก็บอก จะอยู่ในนรกซะมาก แล้วก็เป็นเดรัจฉานซะเยอะ เท่ากับ ผืนดินในปฐพีถ้าเทียบกับเศษดิน ที่ปลายเล็บจะมาเป็นโสดาบันเนี่ยนะ
อันนี้ขนมจีนนะที่ไปตักมา
มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ เพราะว่ามันเรื่องใหญ่อาจารย์ปู่ก็เลยต้อง
ขนมจีนเจ๊ เจ๊อันนี้ขนมจีนนะ
ในที่สุดก็หาขนมจีนที่ประเทศ
สละเวลาถ้าหาก
ขนมจีน
จีนเจอแล้ว
มีคนเชิญเนาะ
ขนมจีนหมายถึงว่า
เพราะนั้นนะก็ต้องตั้งใจฟังหน่อย
จีน
ถ้าอยากได้
ขนมจีนที่ไม่ใช่ขนมเส้นนะมา
เพราะว่าการปฏิบัติที่จะ
เฮียยังโต๊ะ
ขึ้นมาเป็นโสดาบันเนี่ยนะ
ขนมจีนมาจากจีนไม่ใช่ข้าวปุ้น
คือเปิดไฟสีส้มไง
จาก พื้นฐานเนี่ย
มา
ก็คือมาจากการศรัทธานั่นเอง
ไอโย ไม่ใช่โย
อยู่
เขา
เมื่อ
ข้างบน
ชอบยืด
พื้นฐานมีศรัทธาแล้วเนี่ยนะ
ไอโยไม่เอ็น
เราก็ต้องเข้าไปหา
สะบัดสะบัด
ของขวัญเรียกน้องด้วยบอกให้เปิด
ที่เรียกว่า
นี่มันไหน
ไม่ทางการ
ต้องไปสะสม สุตตะนะ
ไอโยจับของขวัญกันไอโย
ต้องมีศีลมีสุตตะมีจาคะ
นั่งคุยทีกู
ไม่จะ
ปัญญามันถึง
จับทีได้
ให้ยาย
จะเกิด
2 โมงไม่ตื่นเลยนั่งอย่างเงี้ย
เปิดไง
ปัญญาเกิดนี่ไม่ใช่ว่ามันจะได้
ยายก็
นี่จะ
แล้วนะ
กลัว
ให้ยาย
ไม่ใช่
ยายกลัว
เปิด
ก็ต้องพัฒนา
ยายเปิด
เห็นเขา
ปัญญา
เจอ
ที่แล้วเนี่ย
เนี่ย ยิ่งขึ้นไปอีกเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไม่รู้ต้นทางต้นสายปลายเหตุ
ยายกลัวให้แบบได้ของตัวเองหรือครอบครัวตัวเอง
แล้วเป็นเปลี่ยนเป็นชื่อเขา
ที่เราจะ
ชื่อเขาหรือชื่อแดน
สถาปนาตนเองขึ้นมาเป็นโสดาบัน
เมื่อวาน
ถ้าไม่รู้เส้นทางเนี่ยมันไม่ใช่ มันจะขึ้นมาได้
ของแดนมั้ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาติมันก็
ต้องเปลี่ยนอันหนึ่ง
ต้องเป็นต้องเป็นของเขาป่ะของเขายังไม่ออกไม่ออกสักอันเลยต้องเป็นของเขาอันนึง
ขึ้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมา ศรัทธาพระพุทธองค์พระพุทธเจ้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเป็นของ อันนี้ให้ไปแบบรถก็ได้
พุทธะผู้รู้
ให้จับก่อน
ผู้ตื่นผู้เบิกบานก่อนเนาะ ถึงแม้ว่าก่อนพุทธกาลเนี่ยแม้กระทั่งตัว
ลงมาเลยนะ
ให้นะอ้วนให้นะอ้วน
พุทธองค์เองเนี่ยนะ
จับเสื้อดี
เบอร์อะไร
ก่อนจะมารู้อนุสาสนี
ล่าสุดตัวบุคคล
ๆ
ปฏิ
ไม่ใช่
จับเสื้อ
หาร
เป็นนะ
ดีๆ
ที่มีโสดาบันสกทาอนาคาอรหัตผลเนี่ย
อ้วน
มันก็ต้องใช้
ของยายเบอร์หนึ่งอ่ะ
ไม่รู้
การปฏิบัติมาเนี่ยหลายแสน
ถ้ายายจับได้ของตัวเองก็ให้เขาไปเถอะ
หลายแสนหลายล้านชาติเนาะ
ถ้ายายจับได้ของตัวเองอ่ะ
ถึงจะ ตาปักหมุดมา
โอ๊ตนะ
เป็นศาสดาและเป็นผู้รู้เนี่ยเนาะ แต่เพราะนั้นเนี่ยเมื่อเรามามีโอกาสแล้วเนี่ยเนาะ ก็เอามาพูดเล่นๆกันเนี่ยมัน
ของไชโย
ก็ไม่ได้แล้วนะ
นี่นะคะ
ว่าอาจารย์ปู่ก็รู้เรื่องนี้ก็เลยต้องบอกให้รู้นะ เมื่อรู้แล้วเนี่ยนะก็ควรจะใส่ใจเรื่องของ
อาค่ะให้ยายก่อนเลย
มาคุณยาย
อนุสาสนี
ยายอาวุโส
ก่อน
ปฏิหารเนาะ
ไม่
ทีนี้
มาเปลี่ยนก่อนเลยยายเปลี่ยน
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะ
ให้เด็กก่อนก็ได้ให้เด็กก่อน
ให้เด็กก่อนอาไทยโย
ปุถุชนทั่วไป
ดูก่อนเลย
ก่อนอาไทยโยก่อน
ก็จะติดอยู่แค่อิทธิปาฏิหาริย์
ยายคนสุดท้าย
ไม่ได้จิตแล้วแต่แล้ว
เห็นเดินบนน้ำเดินบนน้ำ
You need a toothpick to get that out of there.
อันนี้
เหยียบน้ำทะเลจืดหรือ
ได้ของใครคนนี้ก็จับต่อต้องใช้ไม้จิ้มฟัน
ดำดิน ทายจิตทายใจผู้อื่นได้เนี่ย
ต้อง
อันเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วจะลงไปทาง
เบอร์ 10ของใครลูก
ลาภสักการะสมานะ
แดง
จะที่จะเอามาใช้กับ
อ๋อแดง
เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของ
From Dan?
ของแดนแดน
การเกิดการดับ
แดนนี่
Okay, are we doing pictures each
สิ
ซึ่งหลุดพ้นเนี่ย
time? All right.
มันก็มีไม่มีแทบไม่มีเนาะ
อาจารย์ถ่ายรูป
เพราะ ฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันมี
For you, Tayo, who's taking the picture?
นะ พุทธองค์ มาเกิดแล้วนะ
Oh, here we go.
อุ้ยมืดอ่ะทางเนี้ย
ถึงแม้ว่าเกิดสั้นๆนะจน
ต้องเปิดไฟ
เปิดไฟเปิดไฟ
เปิดไฟเพิ่ม
สิ้นไปแล้วเนี่ยนะ
ไฟข้างในเข้า
พุทธองค์ก็ยัง บัญญัติไว้จน
มืดมืดสุดแล้ว
วาระสุดท้ายนะ จนกระทั่งสงฆ์ทั้งหลายเนี่ย
สวย
ที่มาประชุมนุมกัน
No,
1,650 รูป
โอเคสว่างแล้วหนึ่งสองสาม
ก็ไม่มีใครเนี่ย นะที่จะสอบถามว่า
แกะเลย
Okay.
ธรรมที่
แกะ
Okay.
มีอยู่บนโลกที่เราจำเป็นต้องใช้เนี่ย
เลยแกะเลยแกะเลยแกะเลย
ยังมีอีกไหมเนี่ย
แกะเลย
Lego.
Oh, okay.
พระองค์ถามแล้วก็ ไม่มีใคร
Oh, sure.
ตอบเพราะว่ารู้หมดแล้วเนาะ
งานสะสมต้นคริสต์มาสนะคะ
เมื่อรู้หมดแล้วไม่มีธรรมไหนมัน
เอาไปใช้ปีหน้า
จะดีไปกว่าอนุสาสนีปาฏิหาริย์
Oh, that's he has to manage without.
ที่เรียกว่าคุณธรรมอันประเสริฐสี่ประการ ในอริยสัจสี่ทุกสมุทัยนิโรธ มรรค
Ooh, so cute.
เพราะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะมารู้
So cute.
อ่ะ
แล้วก็เดินเส้นทางนี้
เอาไว้ตอนไปแข่งรถนะลูกหนึ่งสอง
เพื่อให้บรรลุ
Yeah.
ตามขั้นตอน
Such a cute gift I got you.
ขั้นตอน อย่างที่บอกก็คือศรัทธา เมื่อศรัทธาแล้วเนี่ยก็ต้องมามีศีลมี สุตะ
For the racer.
จาคะ
Yeah.
ปัญญาถึงจะเกิด ตรงนี้ก่อน
And pink too.
นะ
ไทยโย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 อะไรไทยโย
ตรงนี้ทำให้ได้ก่อนเมื่อได้แล้วเนี่ยนะ
ไม่ใช่แดงเหรอ
อะไร
แล้วเราก็จะมาขึ้น
ไม่ใช่แดงจับอ่ะ
แล้วแดงจับสิ
รู้ก่อนดิ
ต้องให้แดง
เรียกว่า ขึ้นสัญญา มาละสังโยชน์ต่ำเบื้องต่ำ
Yeah.
ดูสิ
10 ข้อละให้ได้3 ข้อ
ไอ้ไม้จิ้มฟัน
We need a toothpick
สังโยชน์10เนี่ยไปเสิร์ชดูเนาะ
เนี่ยอยู่ที่ตรงสีเขียวๆอ่ะ
or
3ข้อแรกเนี่ยถ้าละได้เนี่ย โสดาบันก็มีหวัง มีหวังนะ
there we go.
แต่ใน10ใน3ข้อเนี่ยมันก็จะ มี
Actually, we need it.
เรื่องของศิลปะเสีย
Too easy.
สิบรสด้วย ศิล
First solve the puzzle.
ตะปามาส
There you are.
เกี่ยวกับเรื่อง
Thank you.
ที่หมอดูนี่ด้วย
We learned last night.
อันนี้เนี่ยไม่ได้ห้ามคนอื่นนะ
This
แต่หมายความว่าถ้าเรา
Okay.
ต้องการที่จะขึ้นโสดาบันเนี่ยตรงนี้ต้องละหมด
So
Finish finish
อันนี้นะ
ไทยโย
18.
เมื่อเราละได้แล้วเนี่ย
18.
3ข้อ เริ่มจะเข้าข้อ
<laughs>
ตรงนี้เราก็
แล้วค่อยดูที่18นะ
มารู้ว่าเราเนี่ย
Ooh.
โอ้
เริ่มจะ
แหละ
You give me the book.
ปฏิมัติสำเร็จ เราเรียกปฏิมัติ
หนึ่งสอง
โสดาปฏิมัติ
แกะเล
ก็คือพยายามนั่นแหละ
ย Open it open it
พยายามจะขึ้นโสดา นั่นแหละ
I love. I get the
เมื่อเราปฏิมัติสำเร็จ
Beautiful.
เราถึงจะ
ต่อไปต้องพิมเป็นคนจับ
ทำมา พยากรณ์ตนและตนเอง ศีลก็บริบูรณ์เนาะ มรรคก็เดินครบนะ อริยสัจสี่ก็รู้นะ
It's exclusive.
มรรคแปดก็รู้หมดนะ
It's something exclusive.
ทุกสมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยก็รู้หมด
น่ารักน่ารัก กล่องน่ารัก
เมื่อรู้หมดแล้วแล้วก็ปฏิบัติได้บางส่วน
กล่องน่ารัก
Oh,
กิเลสตัณหาเนี่ยก็ยัง
yay. Uno reverse ball.
กิเลสตัณหานี่ก็จะ
Oh.
มาได้เป็นสกทาอนาคา เพราะฉะนั้นตรงนี้
Uh,
แยบคายตรงนี้ ต้องไปศึกษา
What is blue?
ถ้าหากเราได้3ข้อก็โอเคก็เป็น
ใคร ยอมไม่แย่งกัน
แล้วเราก็ปิดอบาย
ใหม่แล้วใหม่
Oh.
ปิดอบายนั่นหมายความว่าทุกขติ 3ข้างล่างเนี่ยที่เรียกว่านรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเนี่ยเราปิดไปเลย
L ออกกัน
เราไม่ต้อง
แลกกัน มันแลกกัน
เราก็อยู่แค่เทวดามั่งมนุษย์มั่งที่เรียกว่ามนุษย์เสจะเทวาเสจะนั่น
น้องพี
I'm sorry, Tayo.
แหละเนาะ
You don't have to take that.
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราต้องรู้แล้วก็ต้องปฏิบัติ ให้ได้
That's how they know it's extra man.
กำลังที่พยายาม
<laughs> Real men use pink.
จะปฏิบัติแต่เขาเรียกปฏิมัติ เมื่อปฏิมัติสำเร็จเนี่ย
ใช่โย ใช่โยใช่โยใช่โย
ก็พยากรณ์ได้ แล้วก็ไปปฏิมัติข้อ 4ข้อ 5ต่อ
No cannot บ้านเดียวกันว่า
ที่เรียกว่านั่นสกทาอนาคา
17 ออกไปแล้วเมื่อวาน
เท่าไหร่นะ
9เปล่า
เบอร์อะไรลูก
ถ้าข้อ4 ข้อ5ได้เนี่ยสกทาอนาคาเนี่ยจะ
7ออกไปแล้วเมื่อวาน
ออกไปแล้ว
ได้ไปพร้อมกัน
ใครเอาไปสองแล้วนะ
แม่ ใครจะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ทิ้งไปทิ้งไป
แล้วก็จะไปขึ้น อรหัตมรรค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จะได้ของไทยโยแน่
ไอ้ตรงอรหัตมรรค
Technical error.
ไทยโยไทยโยไทยโย
มันจะยากที่สุด สูงที่สุดเนาะ เพราะว่ามันสูงสุด
ดีนะลูกได้ของน้องอะ
เอาข้อแรกให้ได้ก่อน
And
3 ข้อแรกให้ได้
ID.
แม่อ้วนรู้เหรออะไรอ่ะ
เราก็จะได้ ขั้นที่1 เรียกว่าโสดา
แม่อ้วนทำให้อ่ะ
9หรือ 6 9หรือ 6
มันมี4 ขั้น 8 step
He didn't put
9
step ปฏิมัติกับ
ขีดล่างเปล่า
step พยากรณ์
Type P.
เก้าเก้าอันนี้เก้า
ก็ประมาณนี้แหละครับเนาะ
แสดงว่ามีขีด
แล้วเดี๋ยวเราจะได้
เก้าของใครน้องใหม่
เก้ามันออกไปแล้ว
พยากรณ์ตัวเอง
Oh, it is.
ไม่แสดงว่าใครใส่มาใส่มาออกแล้วก็ใส่
ครับ เรื่องท่านคุณครับมาแล้ว
You're just the lucky one.
เก้าของป้าหนุ่ม
No
อาจารย์ที่
ไงเมื่อวานนะ
present.
ให้ความรู้
No present for Pim.
แก่น้อง
อันสุดท้ายนะ
คาเวลนะ
แสดงว่าใส่
Okay.
น้องคาเวลพี่
ครบทุกอันเลย
ได้
Third time's the charm.
โพสต์
แสดงว่าใส่ครบทุกอันเลยที่
โสดาบัน ใช้เวลาความรู้เชื่อม
กลับแล้วเมื่อวาน
สองสองออกไปแล้ว
เกี่ยวกับพระสงฆ์
ออกไปแล้ว
ออกไปแล้ว
<laughs>
ให้พิจารณาตัวเองแล้วก็เข้าวัดปฏิบัติ
To cancel.
เพื่อ
<laughs>
หลายเที่ยว
ฟ้าใส่
นึกว่าจะเอาไปเติมเลยนะ
ฟ้าใส่กลับ
ว่า คงจะได้เป็นโสดาบันในไม่ช้า
เรานึกว่าจะเอาเบอร์มาเติม
ได้ยินได้ฟังได้สดับ
มาสวมเบอร์อะไรอย่างนี้ 3 วันแล้วนะ
ส่งไปหน้าห้องแล้วครับสาธุ
19ไม่ได้บ้านเดียวกัน
ไม่ได้ไม่ได้เก็บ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 ลูกเก็บเก็บ
เก็บเก็บ
Uno reverse card.
เก็บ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 
โอ้ ย
เก็บเก็บเก้ามาเก็บ 19มาเก็บ19
ไม่ยายใช้นะ
เดี๋ยวเอาใส่ที่หลังเดี๋ยวพี่พิมจับได้เหมือนเดิมอีกเอาใส่ที่หลัง
ไม่ใส่
เฮ้ย
19. Uno reverse card.
เอา 19มาใส่ มาแล้ว19 มาใส่
หลายอันแล้วเนี่ย
This is
20
ah. Hey! We got it.